ถ้าวันนี้แกกำลังเจอเรื่องที่ผิดหวังไม่ได้ดังใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานเรื่องความรักหรืออะไรก็แล้ว แต่อยากจะให้แกได้ฟังคลิปนี้ คือบอกก่อนนะว่าชีวิตฉันทั้งชีวิตผิดหวังมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการงานเพื่อน หรือสมัยก่อนยังเคยโดนเพื่อนทั้งกลุ่มแบนเข้าใจปะผิดหวังกับความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้จะบอกว่าแก้ปัญหาจากจุดนี้ยังไง อย่างแรกแกต้องเข้าใจก่อนว่าธรรมชาติของคนน่ะ คือไม่มีใครคิดแล้วก็สมหวังตลอดเวลาทำไมแกเป็นพระพุทธเจ้าหรือไงคิดปุ๊บสมหวังปั๊บคิดปุ๊บสมหวังปั๊บคิดปุ๊บสมหวังสมหวังปั๊บหรือแกลองดูก็ได้นะว่า มีเพื่อนแกหรือมีใครบนโลกเนี้ย แม่งไม่เคยผิดหวังบ้าง ไม่มีทุกคนแม่งผิดหวังเหมือนกันหมด แต่ว่าประเด็นสำคัญคือเวลาเราเจอเรื่องที่ผิดหวังอะเรา react กับมันยังไงเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุด อย่างแรกแกต้องเปลี่ยนวิธีคิดหรือเปลี่ยน mindset ของแกก่อนคือ ดีแล้วที่ผิดหวังรู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าแกผิดหวัง เพราะว่ามันยังมีความหวังอยู่ไง get ปะเอาใหม่นะ แกผิดหวัง เพราะว่าแกยังมีความหวังอยู่ไง ถ้าแกไม่ผิดหวังอะไรเลยแปลว่ามันไม่มีความหวังอะไรเหลืออยู่แล้ว ยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมติว่าในหน้าที่การงาน ในหน้าที่การงานสมมตินะสมมติแกคิดกับตัวเองว่า เฮ้ยฉันอยากมีรายได้ เดือนละห้าหมื่นอ่ะสมมตินะฉันอยากมีรายได้เดือนละห้าหมื่นฉันจะไปสมัครงานที่ที่ได้เดือนละห้าหมื่นอ่ะคำถามสมมติแกจบใหม่แกอยากได้เงินเดือนห้าหมื่นแกว่าเขาจะมีกี่สักสักกี่บริษัทรับแกไหมมันก็ต้องผิดหวังกันบ้างไหม get ปะแกอาจจะแบบอ่ะยื่นไปอยากได้ห้าหมื่นเนี่ยแกยื่นไปสิบที่แกอาจจะผิดหวังสักสิบที่เลยก็ได้เพราะอะไรเพราะว่าแกตั้งเป้าหมายแล้วมันมันสูงอ่ะเข้าใจใช่ปะแต่กลับกันถ้าสมมติว่าแกคิดกับตัวเองอุ้ยฉันกลัวผิดหวังจังเลยอ่ะตั้งรายได้จบใหม่ห้าหมื่นสามหมื่นงั้นเอางี้ละกันฉันกลัวความผิดหวังงั้นเดี๋ยวฉันตั้งเลยมีเอ่อจบใหม่มีสักแบบเงินเดือนขั้นต่ำสักหมื่นห้าละกันเพราะว่าอะไรเพราะกลัวกลัวผิดหวังกลัวเขาไม่รับ get ปะอ่ะสมมติแกตั้งเป้าว่าแกจบไปได้หมื่นห้ามันผิดหวังน้อยกว่าแกจบไปได้ห้าหมื่นไหมอ่ะมันผิดหวังน้อยกว่าไหมเหมือนกันเหมือนกับอะไรรู้ปะเหมือนกับการที่เราเลือกผู้ชาย get ปะเออสมมุติว่าแกกลัวผิดหวัง get ปะแน่นอนเราอาจจะตอนนี้เราอาจจะกำลังอกหักหรืออะไรก็แล้วแต่คือแกแกกลัวผิดหวังอุ้ยกลัวผิดหวังจังเลยงั้นฉันไม่ตั้งสเปคละกันอ่ะถามฉันถามแกตอนนี้สเปคแกคืออะไรบ้างอ่ะตอนนี้แกเขียนออกมาเลยสเปคแกหล่อรวยนู่นนี่นั่นแต่แกกลัวไม่ได้แกกลัวผิดหวังก็ก็เลยอะไรก็เลยตั้งสเปคงั้นเอางี้ละกันเอาใครก็ได้ที่มีหำเออมึงลากมาเลยคนข้างถนนอ่ะคนข้างถนนเป็นผู้ชายไหมอ่ะแหม get ปะแฟนมันไม่ได้หายากหรอก get ปะแต่วันนี้เรามีสเปคสูงไงมันเลยต้องผิดหวังกันบ้างแต่ถ้าแกกลัวผิดหวังจะเอาผู้ชายคนไหนมาทำผัวก็ได้จริงป่ะใครก็ได้ที่มีหำอ่ะผู้ชายทุกคนแม่งมีหำหมดแกก็เอาตาสีตาสานู่นนี่นั่นเอามาเป็นแฟนก็เลยเพราะแกกลัวผิดหวังว่ากลัวจะได้รักดีๆกลัวจะไม่ได้รักดีๆแกก็เลยเอาเอ่ออีหมูอีหมาที่ไหนก็ได้มาเป็นแฟนแกเข้าใจป่ะเนี่ยคือคีย์หลักทุกคนมีความผิดหวังอยู่แล้ว get ป่ะแปลว่าที่แกเจออยู่สิ่งเนี้ยมันยังมีความหวังอยู่ไม่ใช่หรออ่ะแก แกตั้งเป้าว่าแกอยากได้งานที่เนี่ยสามหมื่นสี่หมื่นเออแล้วมันไม่ได้ดั่งหวังแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้แกกำลังทำความฝันแกให้เป็นจริงอยู่แปลว่ามันมีโอกาสอยู่ตรงนั้นแต่ถ้าสมมติว่าแกคิดกับตัวเองว่าเชี่ยฉันกลัวผิดหวังจังเลยงั้นฉันหมื่นห้าตลอดชีวิตแล้วกันเฮ้ยฉันกลัวกลัวไม่ได้ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆไม่น่าจะเอาฉันงั้นฉันก็เอาหมาข้างถนนมาทำผัวแล้วกัน แกก็ไม่กล้าหวังอะไรในชีวิตแล้ว เข้าใจปะแกก็ไม่หวังแล้วเพราะคือแกแกก็ไม่ผิดหวังไงเพราะอะไรเพราะว่าแกไม่หวังตั้งแต่แรกถึงบอกไงว่าที่ใดที่มันมีความผิดหวังที่นั่นมันมีความหวังเสมอแต่คีย์หลักของแกที่แกจะต้อง move ต่อไปคือแล้วแกจะทำยังไงกับสิ่งนั้นเก็ตปะเช่นในเรื่องของการงานเออฉันชอบคำหนึ่งมากเลยฉันฟังใน YouTube สิ่งที่เป็นของแกท้ายที่สุดแล้วมันจะเป็นของแกแต่สิ่งไหนที่แกพยายามแทบตายแล้วมันไม่ใช่ของแกต่อให้แกพยายามขนาดไหนมันจะไม่ใช่ของแกอยู่ดี เออพระเจ้านะพระเจ้าพระเจ้าจะเวลาแกขออะไรจากคนบนฟ้าเออคือไม่ว่าแกจะเชื่ออะไรนะเชื่อในศาสนาเลยก็แล้วแต่แต่ว่า แกขออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะมีแค่สามคำตอบเท่านั้นหนึ่งคือได้สอง not now ยังไม่ตอนได้นะแต่ไม่ตอนนี้กับอย่างที่สามเรามี plan บางสิ่งบางอย่างที่ดีกว่าเออคือบอกก่อนนะว่าตัวฉันเองอย่างเงี้ยคือก่อนที่ฉันจะเจอปัญหาเรื่องการเงินหรืออะไรอย่างนี้บอกก่อนนะฉันยังไม่ได้แบบถึงขั้นรวยอภิมหารวยอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าฉันการเงินดีขึ้นกว่าสมัยก่อนเยอะมากๆเก็ตปะมันเกิดจากการที่ฉันผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกฉันผิดหวังจากอะไรบ้างรู้ปะขอพูดเรื่องการงานนะ อย่างแรกเลยธุรกิจที่ฉันทำก็คือเอ่อ มัน drop ลงแล้วฉันมีรายได้น้อยลงเยอะมากแล้วตอนนั้นฉันทำแค่งานเดียว get ปะฉันก็เลยพยายามไปวิ่งเต้นหลายๆงานเออเคยไปถ่ายคือฉันทำทุกอย่างเพราะฉันกลัวไม่มีเงิน get ปะเคยไปถ่ายงานบ้างแหละเคยไปงานสุดที่เจ็บปวดที่สุดเลยนะคืองานไลฟ์สดคือฉันอ่ะก็ขายของไลฟ์สด feel อะไรประมาณนี้แหละแล้วเงินมันดีมากชั่วโมงละประมาณ สองพันนะแกว่าดีไหมสมมติว่าโหฉันไลฟ์วันละสองชั่วโมงติดต่อเนื่องกันสามสิบวันก็ หกหมื่น แล้วเป็นอะไรที่ดีมากซึ่งเดือนนั้นอ่ะเดือนนั้นนะตอนนั้นฉันก็ทำคือฉันไม่ได้ทำทุกวันโอเคป่ะฉันทำก็ได้ประมาณแบบ สามสี่ หมื่นแล้วตอนนั้นใน mindset ของฉันฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะมากเลยนะเพราะว่าฉันไม่ได้ทำงานทั้งวันแล้วพอฉันได้งานที่ดีแบบนี้เสร็จปุ๊บใช่ป่ะฉันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจังเลยอ่ะแบบเออแค่แค่ไลฟ์สดสองชั่วโมงเออมันมันมันดีจังแต่ว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตฉันคืออะไรรู้ป่ะคือเขาไม่ได้ต่อสัญญาฉันต่อไม่รู้ด้วยด้วยเหตุผลอะไรคือคือเหมือนไปทำงานให้เขาคล้ายๆฟรีแลนซ์นะไม่ได้มีการเซ็นสัญญาหรืออะไรอย่างงี้นะเขาจ้างฉันแค่เดือนเดียวแต่เดือนถัดไปเขาไม่จ้างเออพอเดือนถัดไปเขาไม่จ้างเสร็จปุ๊บฉันเสีย self มากเลยนะฉันรู้สึกจินตนาการไว้แล้วว่าเฮ้ยถ้าฉันมีรายได้จากตรงนี้ฉันเอาไปทำอะไรอะไรอะไรบ้าง get ปะแล้วมันเป็นงานสบายอ่ะมันแบบไม่ต้องตื่นเช้าหรืออะไรเงี้ยคือฉันชอบมันแล้วฉันก็สามารถทำธุรกิจของฉันควบคู่ไปได้ด้วยแต่พอทุกสิ่งทุกอย่างพังคือฉันนั่งร้องไห้ get ปะแต่ฉันนั่งร้องไห้อยู่ไม่กี่วัน get ปะ ประมาณวันนึงอ่ะเออฉันถึงบอกแกไงว่าไม่ว่าแกเศร้าอะไรอยู่ตอนนี้ทุกคนเศร้าหมดทุกคนมีอารมณ์แบบนั้นหมดใครบ้าอะไรแม่งมีความสุขตลอดเวลาแม้แต่ฉันเองฉันมาเล่าให้แกฟังเนี่ยแกเชื่อป่ะเมื่อวานฉันนั่งร้องไห้ get ปะแต่เราบางครั้งเราต้องปล่อยวางอารมณ์อะเราต้องเอาอารมณ์ออกจากฐานกายอะ get ปะอะอารมณ์ฉันเป็นอย่างนี้แล้วแต่กายฉันคือเออก็ทำงานต่อไปเข้าใจปะเออก็ทำงานต่อไปคือช่างเอาช่างหัวอารมณ์อะฉันก็ดูว่าอ่ะแล้วตอนเนี้ยฉันพอทำอะไรได้บ้างคือทุกอย่างมันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้หมดเลยนะตอนนั้นนะเออแบบเออแล้วคือฉันตั้งคำถามอย่างเดียวคืออ่ะตอนเนี้ยกูพอทำอะไรได้บ้างอ่ะฉันถามแกถ้าแกกำลังผิดหวังเรื่องงานตอนเนี้ยแล้วแกกำลังนั่งอยู่บ้านไม่ทำหาอะไรเลยฉันก็ถามแกว่าแล้วตอนนี้แกทำอะไรได้บ้างตอนนี้แกทำอะไรได้บ้างตอนนี้แกทำอะไรได้บ้างนี่คือคีย์หลักตอนนั้นฉันไม่รู้ทำอะไรคือฉันก็ไม่รู้ว่ามันจะมาสำเร็จถึงขนาดนี้แบบโอ้เป็นอินฟูหรืออะไรอย่างงี้เข้าใจปะฉันก็ไม่รู้อะเคย get ปะฉันก็อ่ะกูไม่รู้จะทำอะไรอยู่แล้วงั้นไปอัดคลิปแม่งแล้วกัน get ปะฉันก็อัดคลิปต่อไปแล้วฉันก็คือบางครั้งเราต้องเลิก control ในสิ่งที่เรา control ไม่ได้อะหนึ่งในความทุกข์ของผู้คนเลยนะเว้ยคือแกพยายาม control สิ่งที่มัน control ไม่ได้ control เกรดคะแนนสอบ control จิตใจคน control ผลลัพธ์ทุกอย่างแม่งต้องเป็นได้ดั่งใจกู get ป่ะฉันเล่นโซเชียลเอาจริงๆนะฉันยังไม่คิดเลยว่ามันจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้ฉันไม่เคยคิดเลยฉันเล่นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะฉันไม่มีอะไรทำแต่ฉันกลัวตัวเองฟุ้งซ่านเข้าใจป่ะเออฉันทำอะไรเท่าที่ฉันทำได้เพราะฉันกลัวฟุ้งซ่านพอฟุ้งซ่านมันก็คิดลบไงอยู่บ้านคนเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแก get ปะพอฉันอัดคลิปไปเรื่อยๆใช่ป่ะอัดคลิปไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นรู้ป่ะมีคนติดตามมากขึ้นนู่นนี่นั่นมีคนเริ่มจ้างงานฉันรีวิวมากขึ้นฉันก็เริ่มได้รายได้จากการที่ฉันรีวิวจนปัจจุบันนะรายได้ของการรีวิวสินค้าหรืออะไรอะมันมากกว่ามันมากกว่าอีงานไลฟ์สดที่ฉันทำอีกพอฉันย้อนเวลากลับไปฉันเลยรู้เลยว่าเวลาแกคิดแล้วไม่สมหวังอะไรนะพระเจ้ากำลังบอกแกว่า you have a better plan you มีแผนที่มันดีกว่านี้เสมอฉันเลยโอ้โหฉันย้อนกลับไปฉันเลยคิดเลยว่าเชี่ยแม่งขอบคุณที่เขาไม่จ้างงานกูต่อเพราะถ้าเขายังจ้างงานกูต่อปัจจุบันกูคงไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ get ปะปัจจุบันกูคงไม่ได้มีคลิปดีๆให้พวกมึงแบบนี้ get ปะเออเพราะฉะนั้นฉันก็ถามตัวแกแกผิดหวังเรื่องการงานใช่ไหมตอนเนี้ยคำถามคือแล้ว what are you going to do แกจะทำอะไรตอนนี้ตอนเนี้ยจะทำอะไรตอนเนี้ยเสียใจไปมันมีอะไรดีขึ้นมาไม่มี get ปะทำอะไรเท่าที่แกทำได้เพื่อกันความฟุ้งซ่านสมัครงานสิบที่แล้วเขาไม่รับแปลว่าอะไรแปลว่าแกสมัครงานน้อยไปแกยื่นไปยี่สิบที่แกยื่นไปเลยสามสิบที่แกยื่นไปเลยสี่สิบห้าสิบที่ทำอะไรเท่าที่ทำได้พอมันถึงจังหวะเวลาของแกมันจะมาเองหยุดกังวลในสิ่งที่แกควบคุมไม่ได้ หรือว่าถ้าตอนนี้แกกำลังผิดหวังเรื่องความรักอะไรก็แล้วแต่แกก็ต้องดูว่าเออมันเหตุผลเพราะอะไรหรือเชื่อว่าท้ายสุดแล้วอ่ะมันไม่ใช่จุดจบของชีวิตแกก็ต้องเรียนรู้ที่จะ move on ต่อไปและที่สำคัญอย่าโทษตัวเองมันผิดหวังอยู่แล้วถามจริงแม่งมีใครบ้างวะที่แบบเหี้ยเจอรักแรกแล้วแต่งงานเลยเก็ตปะมันต้องมีการผิดหวังบ้างเก็ตปะแต่ว่าอย่าให้สิ่งเนี้ยหยุดเรารู้ว่ามันลืมแฟนเก่าไม่ได้รู้ว่ามันเจ็บปวดคือตอนนั้นฉันก็เจ็บหรือบางครั้งฉันก็มีแอบร้องไห้เป็นเรื่องปกติเก็ตปะแต่ว่า เราจะทำอะไรหลังจากนั้นล่ะเก็ตปะเรานั่งร้องไห้เราเอาแต่นั่งคิดลบว่าฉันไม่ดีอย่างงู้นถ้าสมมุติว่าถ้า เขาไม่รักฉันฉันไม่น่าไปเผลอบอกแล้วเขาเลยนั้นคิดแล้วมันได้อะไรขึ้นมามัน มันมันย้อนกลับไปไม่ได้คือเอาตรงนะสิ่งที่แกกังวลอยู่ตอนเนี้ย เพราะว่าแกไม่อยู่กับปัจจุบันแกไปอยู่กับอดีต หรือไม่ก็อนาคต เก็ตปะแกลองแบบ หายใจเข้าหายใจออกแล้วลองโฟกัสที่ปัจจุบันดูว่าไอ้สิ่งที่แก อดีตอ่ะมันเอากลับมาได้ไหม และไอ้สิ่งที่แกกังวลเรื่องของอนาคตอ่ะมันเกิดขึ้นหรือยังเผลอๆอ่ะที่แกกังวลเรื่องของอนาคตเอ้ยเขาจะไปมีแฟนเอาเอางี้ รอให้เกิดขึ้นจริงก่อนแล้วค่อยกังวล เก็ตปะแล้วแกไม่รู้หรอกว่าวันนี้แกเสียใจใช่ไหมแต่แกไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะพระเจ้ากำลังจะช่วยแกอยู่ก็ได้ที่จะปกป้องแกจากไอ้ผู้ชายเหี้ยๆคนเนี้ยบางครั้งแกต้องระวังไอ้พวก narcissism นะ narcissism คือ คือความจริงแล้วอ่ะมันมีเหตุผลที่ทำให้แก react แบบนั้นคือฉันเคยคิดในเหตุผลที่ฉันเลิกกับแฟนเพราะว่าฉันบอกเลิกแฟนใช่ไหมเออแล้วฉันคิดว่าเขาจะมาง้อแต่ฉันก็ไม่กับเขาก็ไม่ง้อฉันเข้าใจใช่ปะเออแล้วตอนนั้นอ่ะจะพูดตรงๆนะฉันเอาแต่โทษตัวเองเพราะว่าคือฉันอยากได้เขากลับมาฉันเอาแต่โทษตัวเองว่าฉันไม่ดีฉันไม่เผลอบอกเลิกเขาหรือว่าฉันงอแงหรือว่าฉันแบบอะไรอย่างเงี้ยเก็ตปะเออแต่ว่าพอเหตุการณ์มันทุกอย่างมันผ่านไปใช่ปะฉันย้อนเวลากลับมาความจริงมันไม่ใช่มันต้องมีเหตุผลที่ทำให้ฉันเป็นคนงอแงเพราะอะไรเพราะฉันรู้สึกว่าฉันไม่ได้รับรักเก็ตปะในวันเกิดวันวาเลนไทน์วันอะไรอย่างเงี้ยไม่มีของขวัญให้เฮ้ยมันใช่เหรอหรือบางครั้งแบบ มันมีสถานการณ์หลายๆอย่างที่ ด่าฉันบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเรารักอ่ะเรามองไม่ออกไงเก็ตป่ะแกต้องระวังพวก narcissism narcissism คือคือความจริงแล้วอ่ะเราไม่ได้ผิดแต่แม่งพูดสกูเหมือนผิดเลยอ่ะเก็ตป่ะเพราะว่าเธอเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ยฉันเลยไม่รักเธอเพราะว่าเธอเป็นอย่างนี้เราต้องพัฒนาตัวเองถึงบอกไงว่าถ้าผู้ชายพูดกับแกคำนี้นะว่าให้อยากให้เธอไปเจอคนที่ดีกว่าฉันดีไม่พอสำหรับเธอมึงเชื่อเขาค่ะ มึงเชื่อมึงไม่ได้ผิดบอกก่อนเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเรามักจะโทษตัวเองแล้วจมอยู่กับอดีตเสมอเก็ตปะ เราจะ เราจะนั่ง เผลอๆเนี่ยแกนั่งร้องไห้อยู่เนี่ย มันไม่ใช่ความผิดแกเว้ย ถ้าผู้ชายคนนั้นรักแกจริง มันไม่มีการให้อภัยกันครั้งสองครั้งสามครั้ง เขาจะทำทุกวิถีทางที่จะรักษาแกไว้ต่อให้แกทำผิดหรือเหี้ยขนาดไหน นี่คือผู้ชายที่รักแกจากใจ นี่คือผู้ชายที่เหมาะสมกับแก แต่ถ้าสมมติว่าแกทำผิดแค่ครั้งเดียวสองครั้งแล้วมันไม่ใช่เหตุผลที่มันร้ายแรงอะเข้าใจปะ แล้วเขาก็เดินจากไปเพราะไม่มีความรู้สึกเยื่อใยให้แกนั่งรับผิดชอบชีวิตของแกเอง ในวันที่แกตกต่ำที่สุด ในวันที่แกแย่ที่สุด การงานแกก็ไม่ไหว ร่างกายก็อ่อนแอ จิตใจก็อ่อนแอ มีแต่แกที่อยู่เป็นเพื่อนแก อ้าว แล้วคนที่แกรักที่สุดหายไปไหน คนที่แก คิดว่าเขาใช่ หรือคนที่แกโหยหาแบบเขาแหละ คือพ่อของลูก ไปไหนละตอนเนี้ย ดีแล้วที่ผิดหวังจากความรักครั้งนี้ รู้ไหมเพราะอะไร เพราะเดี๋ยวความรักครั้งหน้ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันบอกก่อนนะ ไอ้พวกตั้งคำถาม ไอ้ที่บอกว่า ทำไมฉันจะต้องผิดหวังกับความรักเสมอ เก็ตปะ มันไม่มีอะไรเลย เพราะว่าแกไม่ได้เรียนรู้จากบทเรียนเก่าๆไง พระเจ้าจะส่งคนบนฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะ จะส่งบทเรียนเดิมซ้ำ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 จนกว่าแกจะได้เรียนรู้สิ่งที่แกผิดพลาดจากครั้งที่แล้ว แกดูสิว่าครั้งที่แล้วแกผิดพลาดอะไรบ้าง เอาเฉพาะที่แกรู้สึกผิดพลาด ไม่ใช่เพราะผู้ชายบอกว่าแกผิดพลาด โอเคป่ะ เออเฮ้ย ผิดครั้งที่แล้วที่ผิดพลาดอะไรนู่นนั่น แต่ถ้าแกไม่ได้ผิดพลาดที่อะไรเลย แม่งเป็นนอกใจมึง ยิ่งดีใหญ่เลยมึง เก็ตป่ะ เวลาเรารักผู้ชายเราจะได้ไม่รักผู้ชายเต็มหัวใจ เราต้องรักเขาส่วนหนึ่งพอ เก็ตป่ะ แล้วเผื่อใจไว้ เก็ตปะ แล้วเวลาเลือกผู้ชายก็ต้องไม่ใช่เลือกเพราะความเหงา เก็ตปะ ฉันเจอผู้คนมากมายที่เลือกผู้ชายจากความเหงาท้ายที่สุดแล้วมันจบ เก็ตปะ ผู้ชายที่ คือ คือพอแกเหงาเสร็จปุ๊บแกก็จะเอาใครก็ได้มาทำผัวที่มันไม่ได้ตรงสเปคไง แล้วมันขึ้นอยู่กับว่าจังหวะโมเมนต์นั้นแกเจอแบบ แกอารมณ์มันเป็นยังไงอะถ้าสมมติว่าอารมณ์แกเศร้าแกกำลังอ่อนแออยู่อะแล้วแบบ แกก็จะดึงดูดคนที่ต้องการใช้ประโยชน์จากแกไง เก็ตใช่ปะเพราะฉะนั้นดีแล้วที่ผิดหวังจากผู้ชายคนนี้เพราะว่าอันนี้จากประสบการณ์ชีวิตฉันนะทุกครั้งที่ฉันผิดหวังจากความรัก หรืออะไรก็แล้วแต่คือแฟนแต่ละคนฉันดีขึ้นเรื่อยๆนะฉันบอกก่อน ย้ำอีกรอบนะ แฟนแต่ละคนของฉันแม่งดีขึ้นเรื่อยๆแล้วอย่าคิดว่าเราจะไม่สามารถหาใครได้ดีกว่านี้แล้วแต่ฉันรักไม่แกลองคิดนะก่อนที่แกจะเจอผู้ชายคนนี้แกแพลนที่จะมีความรักไหมล่ะ ผู้ชายแต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตฉันฉันไม่ได้เคย plan เลยว่าตอนนี้ฉันจะมีแฟน get ปะแต่พอมันมีมันก็มีมันเกิดขึ้นกับแกซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วทำไมครั้งหน้ามันจะเกิดขึ้นกับแกไม่ได้แต่มันคำถามคืออ่ะ ดีแล้วที่มันเจอผู้ชายแบบนี้ get ปะดีแล้วที่มันเลิกกันไปเพราะว่าคนที่ดีกว่ารออยู่แล้วที่สำคัญคือหน้าที่ของแกมันไม่ใช่การที่แกวิ่งไล่ตามผู้ชายสิ่งไหนที่เป็นของแกมันจะเป็นของแกเว้ยสิ่งไหนไม่ใช่แกเหนื่อยแทบตายแกพยายามแทบตายแกพยายามกดไลค์เขาแบบเปลี่ยนตัวเองแทบตายแกผอมลงแกนู่นนี่นั่นมันไม่ใช่สำหรับแกมันไม่ใช่ต่อจากนี้ถ้าผู้ชายคนนี้กลับมาแกต้องไม่ทำอะไรเลยแกต้องมีความสุขอยู่เฉยๆแล้วไม่ต้องพยายามเข้ามาหาแกเองเก็ตปะนี่คือคีย์หลัก จริงเออเพราะฉะนั้นดีแล้วที่เสียไปแล้วจงเชื่อมั่นคือถ้าเราเขาฉันเชื่อว่าการที่เราเชื่อมั่นในพระเจ้าหรือคนบนฟ้าหรือจักรวาลอะไรก็ได้แล้วแต่ที่แกจะเรียกมันคือการที่เราเชื่อมั่นในตัวเองว่ารักแท้มีอยู่จริงและคนที่ดีกว่ารอเราอยู่ แล้วปล่อยวาง บางครั้งผู้หญิงเรานะปล่อยวางเรื่องความรักซะบ้างแกลองแกสังเกตไหมเวลาแบบเราอยากได้อะไรมากๆๆๆๆส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราปลงเออเรามักจะได้ปะอันนี้เรื่องจริงนะเก็ตปะ เออแล้วตอนเนี้ยแกลองดูว่าอ่ะฉันผิดหวังกับเรื่องนี้และเรื่องงานเรื่องความรักเหมือนเมื่อกี้เลยแล้วเราพอทำอะไรได้บ้างเก็ตปะ เราแกจงเปลี่ยนความเครียดแค้นชิงชังคือฉันเชื่ออย่างหนึ่งนะแต่ก่อนฉันก็เคยแบบสาปแช่งเรื่องนี้นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อเหอะยิ่งเราสาปแช่งบางครั้ง คือมันจะเข้าตัวเองอะให้อภัยช่างมันเถอะเออถือว่าใช้กรรมไปละกันเออ แล้วก็ลองดูซิว่าณปัจจุบันทำอะไรได้บ้างแล้วเอาความคิดเราอยู่กับปัจจุบัน อย่างปัจจุบันฉันพูดอยู่กับแกเนี่ย คือฉันก็เป็นเมื่อวานฉันก็เป็นฉันเอาจิตฉันไปอยู่เนี่ยกับในอนาคตแล้วเป็นอนาคตที่มันกังวลไม่ได้เป็นอนาคตที่ทำให้ฉันมีความสุขไง อนาคตช่างแม่งบางครั้งอะ อ่ะแกเขียนออกมาเลยวันนี้ฉันจะทำอะไร แกมีน่าจะมีเรียนใช่ไหมแกน่าจะมีงานใช่ไหมแกเขียนงานกับเรียนสิ่งที่แกต้องรับผิดชอบแกอย่ามาทำให้ผู้ชายคนไหนจะต้องทำให้แกเสียหน้าที่หรือความรับผิดชอบตรงนั้นไปแล้วแกเขียนเลยว่าเฮ้ยฉันจะทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นได้ได้ได้ยังไงบ้างสำหรับฉันก็จะเป็นเรื่องเงินหรืออะไรเงี้ยเฮ้ยฉันจะหาเงินได้ยังไงจะทำธุรกิจธุรกิจอะไรหรือถ้าไม่รู้จะทำอะไรแกลองแต่งตัวให้มันสวยๆหรือแกลองพัฒนาตัวเองเรื่องความสวยเช่นเดี๋ยวต่อไปเนี้ยฉันจะเริ่มออกกำลังกาย รู้ป่ะหลังจากที่ฉันเริ่มกับแฟนสิ่งที่ฉันได้กลับมาที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ป่ะคือฉันเริ่มออกกำลังกายคือบอกก่อนนะฉันเป็นคนที่เกลียดการออกกำลังกายมากแต่ด้วยความที่มันว่างพอมันว่างเสร็จปุ๊บเกิดอะไรขึ้นจ้ะที่รักฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็อารมณ์อีหลอบเดิมเออแต่พอฉันออกกำลังกายเฮ้ยมันทำให้ฉันหายเครียดและที่สำคัญมาเลยทำให้ฉันมีหุ่นที่ดีขึ้นเนี่ยฉันลดน้ำหนักได้เกือบสิบกว่าโลซึ่ง หลายคนก็ทักฉันตลอดทั้งนั้นที่น้ำหนักเท่าเดิมว่าผอมลงผอมลงซึ่งฉันไม่ได้ผอมลงเลย <laughs> เก็ตปะอืมเนาะ ตั้งคำถามตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วเชื่อเหอะทุกอย่างมันจะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันล้วนดีเสมอวันนี้แกอาจจะสงสัยว่าทำไมเรื่องนี้มันจะต้องเกิดขึ้นกับฉันทำไมมันต้องเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยแต่เชื่อเถอะ ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ใช่จุดจบมันแค่จุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีที่สุดแกต้องสู้มันแกต้องเป็นเลือดนักสู้แกตายแกต้องเป็นเหมือนแบบฟีนิกซ์อะ ฆ่ากี่ครั้งกูก็ไม่ตายเอออย่าลืมนะถ้าแกมีชีวิตอยู่แปลว่าพระเจ้าให้โอกาสแกที่จะทำวันใหม่ให้มันดีขึ้นมีชีวิตอยู่วันต่อวันพอแค่นั้นจบโอเคปะเออผิดหวังแปลว่าที่นั่นยังมีความหวังเสมอที่ไหนไม่มีความผิดหวัง แปลว่าที่นั่นไม่มีความหวังเหลือแล้ว เก็ตปะ ถ้าแกไม่อยากผิดหวังจากความรัก แกก็คิดอย่างนี้สิ กูจะไม่มีผัว อะ ถ้ามึงไม่มีผัวมึงจะผิดหวังปะล่ะ ถ้ามึงไม่มีผัวมึงจะผิดหวังไหมมึงก็ไม่ผิดหวังไงเพราะมึงตั้งไม่มีผัวแต่แรกอะแต่มึงตั้งใจว่าอยากมีรักแท้ไหมอยากมีผัวไหมอยากมี แปลว่าอะไร ก็ต้องผิดหวังกันบ้าง อยากรวยไหมอยากรวย อ่ะงั้นตั้งแต่กลัวผิดหวังจริงไหมงั้นตั้งเป้าหมายแบบนี้ไหม ฉันจะจนตลอดชีวิต อ่ะสมหวังเลยไหม ไม่ต้องผิดหวังเลยปะเออ แค่นั้นจบผิดหวัง ไปต่อ <laughs>